สวัสดีครับ ผมเหินฟ้าล้านนาไทยครับวันนี้เป็นวันที่น้องแนนนัดให้ไปงอที่บ้านนะครับ <laughs> แต่ผมบอกว่าเอาไก่ไปตัวเนอร์นะครับอ่ะจัดไปเลยครับ จัดเอาไก่ไปง้อนะครับ วันนี้ได้ง้อแล้วนะครับ อ่า ได้แล้วครับไก่ย่างเหินฟ้าสองตัว เอาไปง้อน้องแนนที่บ้านครับไปกันเลยครับ นอกจากไก่ย่างแล้วน้องแนนสั่งว่า ถ้าเจอ ดอกคูณหรือว่าดอกลมแรงนะครับ เก็บมาให้น้องแนนตัว เอพอดีแฟนคลับ รู้ว่าจะไปง้อน้องแนนเพื่อเลย จะฝากของไปให้น้องแนนเป็นของกินนะครับ น่าจะเป็น แฮมเบอร์เกอร์ มาถึงแล้วนะครับร้าน เค พี Homemade นะครับอ่าที่เป็นเป็นแฟนคลับบอกว่า อยากจะให้มาชิมแฮมเบอร์เกอร์นะครับ มาแล้วนะครับแฮมเบอร์เกอร์ร้อนๆครับอันนี้ก็เป็นเนื้อนะครับ อ่า อันนี้หมูของคุณวิวนะครับหมู อ่ะ ลองชิมน้องคุณวิว นี่นะครับ อืม เนื้อนุ่มมากครับ อืม ก็เป็นเนื้อนะครับ อ่าก็วิวปากน้อยนะครบอันนี้มาได้อ่ะกินนี่ครับ ชีสบอลลองชิมดูโบ ชีสบอลชีสบอล อ่า อืม เป็นไงบ้างครับซิด
อร่อย
อืม นอกจากจะมีแฮมเบอร์เกอร์แล้ว มีเมนูแบบนี้นะครับของทานเล่นนะครับชีสบอลนักเก็ต เฟรนช์ฟรายแล้วก็ ไก่ทอดนะฮะ อืม อืม นุ่ม อัน นี่กินง่ายกว่าโอ้ยซีดซีดซีดยืดยืดยืดโอ้
นี่ฝากให้น้องแนนมักลาบนะครับ
อ๋อนี่ฟังของน้องแนนนะครับเนาะ
ครับผม
เป็นแฮมเบอร์เกอร์เนื้อนะครับเนาะ
เบอร์เกอร์เนื้อชาเขียวเฟรนช์ฟรายแล้วก็แถมขนุนนี่ให้ตัวเอง
โอ้ ขนุนนี่ตัวโอ้โหนะครับเดี๋ยวไปให้น้องแนนนะครับผมขอบคุณนะคร
ครับผม ครับ ครับผมครับ
บขอบัคุณครับ ครับร้าน เค พี Homemade นะครับอยากกินอาหารว่างๆนะฮะของทานเล่นนะครับอยู่ตรงข้ามกับ เมืองไทยประกันชีวิตนะฮะถ้าลูกตามลำปางมาก่อนถึงอาเขตนิดเดียวนะครับอ่าตอนนี้ ใกล้ถึงบ้านน้องแนนแล้วนะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น จะได้ รับความยกโทษก็ เลี้ยวเข้าไปเลย เลี้ยวเข้าบ้าน น้องแนนเชียงใหม่ จะโดนไล่ออกมาตอนนี้ ถึงแล้วถึงแล้วมาถึงแล้วนะครับนี่ได้ของฝากมาคือน้องแนนเชียงใหม่เพียบเลยวันนี้จะมาง้อน้องแนนมาถึงบ้านแล้วน้องวิวไป ไปหาคุณแนนกันอยู่หรือเปล่า สวัสดีครับน้องแนน
โอ้มาอย่างแหมแน่ไอ้วิลเลียม
ก็ ไม่ได้มาเมินแล้ว หลังจากที่ ครั้งก่อนนู่นน่ะเป็นเดือนแล้วก็หา คิดถึงก็เลย เอาของมาฝากอันนี้ที่ว่าที่น้องแนนอยากได้ มาแวะข้างทางเก็บมือ
โอ้ โอ้ ดอกคูณแต่
ไก่ย่าง ครับไก่ย่างเหินฟ้า
เออดอกคูณมางอจ้ะ
ครับดอกคูณแล้วนี่แฮมเบอร์เกอร์แฟนคลับ แฮมเบอร์เกอร์เนื้อ
ไปเมื่อ
แฟนคลับฝากมาเฮ้อ
ที่ไหนฮั่น
แถวห้องโฮเทลครับ
อ๋อ
พร้อมกับ อ่าชาเขียว
ทอดทอด
แล้วก็มะนุน
มันนูนด้วยอันนี้อย่างไก่ย่าง
ครับ ไก่ย่างเหินฟ้าอร่อยอร่อย
บ้าทอดอ่ะคู่เบียร์มาตัวไอ้
ก็เดียวมาตัวครับ
อ่ะเห็นบ่ครับ
สวัสดีครับยังได้สวัสดีครับจะ
เอาหอนแม่หอนแม่เอากิน
ฟังแม่ก่อน
อ๋อ
อ่ะลองชิมดูอ่ะเดี๋ยวกำนี่
ลูกไหนมานี่
ลูกบ้านมาเนาะ
มาถือเลยลูก อืมมาเอาบ้านมากี่โมงเนี่ย
ออกบ้านมา กี่โมง แปดโมง แวะมาสดตางเก็บนี่ตัว
โมง
แวะร้านแฮมเบอร์เกอร์ตัว
โอ้มีชาเขียวด้วยเอ๊ะกินได้เลยก่อนชาเขียวเนี่ย
กินได้เลยครับกินได้เลย
ป้าต่อ มันจึงชาขอบชาเขียวแต่
โอ้ไม่ได้ไปครับเป็นเดือนนะเนาะอันนี้ครั้งแรกเนาะที่
เนาะ ถึงกันนะ
มาเจอ หลายติดแล้วเนาะ
เจ้า
โอ้ มีอย่างเปลี่ยน
เนี่ยมีจะบอกไอ้เหิน
ฮะ
มีอย่างจะบอก
ว่า
มีอย่างจะบอกไอ้เหินนะมีอย่างจะบอก
อ๋อ <laughs> ก็คือ เนี่ยกะ ตั้งใจมาง้อนะกะว่าโรงเรียนจะหายคอหรือยัง พร้อมที่จะดีกันหรือยังเนี่ยกะ
เจ้าอืมมาโคแล้วเนี่ยมาได้โปรดไข่ซากได้เนี่ยแบบคนใจดี
เอากะ
เจ้า
อ๋อนักคิดแต่งโคตรบ่ได้เนาะ
เออมันโคตรสักอย่างโหวันเนี้ยกับข้าวเต็มหน้าเต็ม้ตาจะโคตรที่ใดน่ะ
โอ แสดงว่าตอนนี้เราดีกันแล้ว
ดีกันละไกเหิน
โอ้ยสุดยอดสุดยอด มันนูนนี่ครับหวานหวาน ลองชิมดูครับ อ
ชิมตะกี้ละรู้สึกว่าหวานขนาดฉ่ำเนาะ
ืม หวานฉ่ำเลยนะครับ
อืม
หวานเหมือนเราสองคนเลยเนาะ
อืม อันนี้มันหนุนสีทองก็ไอ้หนุนก็ว่าแดงสีส้มสีทอง
อืม มันนูนสีทองครับปกติมันจะเป็นสีเหลืองเนาะ แต่นี่หวานฉ่ำมาก
อืม อืม
อืม
ปี้วิวดาวโทรมาครับ